ครับนี่ก็เป็นสภาพไม้ของห้องมื้อนี้ครับผม บรรยากาศก็บ่ปานใดแล้วครับ ครึ้มแน่แดดแน่ ลมครับผมมื้อนี้ แต่ว่าจุดนี้มันบังสลายแน่ครับ ก็ ถือว่าหลบลมแหน่จักหน่อยครับนั่งเบิ่งจะเข้า จักสองสามชั่วโมงก็ ง่ายนะครับ คือซุมื้อแล้วครับผม เพิ่งตีหางแล้วบางกี้นะครับผม เป็นแต่มีปลาเขาอยู่ครับแต่ตอนเบิ่งอยู่ขึ้นมาเบิ่งก็คือจังว่า เอ๊ะสลายคือหนาแถวว่าที่นี่ว่า มีก็สิมีบักไล่เขามาอยู่แล้วครับคิดว่า ก็บ่แน่นอนแล้วครับ สภาพไม้ครับน้ำแห้งลงไปหลายแล้วครับผม ปีนี้น้ำแห้งครับ เดือนเมษา พฤษภาแล้วครับจังสิขึ้นเมษานี่ยังแห้งอยู่ดอกฝนมาแล้วครับจังสิขึ้นเนี่ย แล้วครับช่วงนี้ อยู่ช่วงกลางๆแล้วครับผม ขึ้นไปแง่เทิงผมกะแง่ที่เฮาเฮ็ดห่างแล้วครับขึ้นไปเทิงๆครับ คงไว้ไกลพุ่นแล้วครับผม ทางหน้าอ่างก็อยู่พุ่นครับ ไกลเติบครับประมาณกิโลนะครับจากสายตาครับ ไปครับผม ขออนุญาตประกอบปืน ขึ้นหน้าไว้ขึ้นสายยางไว้ทาครับ ติดกล้องติดยังไว้ก่อนครับผม เทียมันมานเทียมีคลิปให้เบิ่งนะครับเนาะ เทียมีโตให้เบิ่งครับ เขามาตัวงามนี่ก็ใครครับประดิษฐ์ลงลายมือแล้วครับมือนี้ ไปลงคลิปลายมือครับติดภารกิจ ยากแน่ครับมือมามือบริมาส่วนมากบริมาครับมาแค่แป๊บเดียว ขุนฟ้ามาเป็นใจนี่แหละครับผมก็มัน พายุฤดูร้อนครับอันตรายครับช่วงนี้ บ่เป็นท่าครับสิโดดหางเมียบ้านท่านนะครับผม ไปครับ ไปลุ้นกันครับบัดที่นี้ไปกันเลยครับ ไล่เข้ามาแล้วครับผม โอ้ยบ่ถือ คือบ่ถือว่า โอ้ยขออนุญาตขึ้นสายไหมครับพี่น้องเอ้ย บ่ถือครับบ่ถือ โอ้บ่ถือว่า ตัดคลิปจะเข้าครับผม ไปซ้ำพี่น้องเอ้ยบาดแรกกระแจกจำเนาะครับ เสียดายอยู่ครับผม การระยะบ่ถือครับ ผมว่าน้ำตื้นๆมันนอนสาลายนี่ พลาดเลยครับผม คุณจิบน้ำอยู่พุ่นครับบัดที่นี่ จิบน้ำข้างนอกคุณครับ ยังรุ่นต่อครับ เสียดายแห้งครับผม ยิงปืนบ่ค่อยแม่นเลยครับช่วงนี้ มันบ่เคยได้ยิงปลาเลยเทีย บาไปโดนครับ ยังรุ่นต่อครับ เดี๋ยวเขามาใหม่นะครับจิบน้ำข้างนอกคนละ เรียบร้อยครับดอกนี้ ปลาคอครับ เห็นแต่ปีนทองไว้รถ ปลาคอหน่อยครับ โอ้ปีนทองอยู่ในปลาเลยเลยเลย ก็มันถือกันแนวนี้ ปีนทองขาววับรถเนี่ย โอ้ เงียนเมื่อล่ะมันนอกไปซื่อๆก่อน โอ้นะ เดี๋ยวเข้าคือว่ามันแม่นแล้วไว้แนวนี้ อุ้ย พันเด้อ สาวเลยครับ ประหยัดเวลาเนี่ย ปลาคอปอกครับ จะดูใส่งามๆยิ่งบ่ถึกปัดปลาคอหน่อยปัดยิ่งถึก วาสนา สมแต่ของหน่อยนี่บ่ <laughs> โอ้ย งามเตือไปแล้วครับพอดีปนอยู่ดอก ปลาช่อนครับปลาช่อน โอ้ ใส่งามอยู่ครับว่าตัวหน่อยก็ได้ ว่าแต่พ่อปนครับพ่อแกงหมดแล้วครับรุ่นนี้ เขาหลังพอดีครับ ใส่ประมาณครึ่งโลนะครับผม ไปครับขออนุญาตตัดจิบเก็บปลาครับ เมียนปลาจะเข้าครับไปคอยเบิ่งกันต่อครับ มีโอกาสได้ซับอีกครับจะชั่วโมงกว่าๆแล้วครับตั้งที่คำ สวยงามอยู่ครับผม อุ้ยปลาบินครับพี่น้องเอ้ยมืดมืด <laughs> ขึ้นจิบก่อน บินเลยบัดที่นี่ อุ้ยบ่ถืออีกรอดเต้นดงเลยบัดนี้แม่ ปลาจิบลง มันบ่เดียดครับบ่เห็นครับ โอ้เสียดายแต่ว่าดอกนี้ อยู่ข้างหลังนี่ได้เป็นอวยมาหา อืมเสียดายเสียดาย พลาดอีกแล้วนั่นนี่ก็ได้ ครับผมก็คือสิมีแต้มเดียวซ้ำเห็นนี่นะครับผม ผ่านช่องครับมื้อนี้ จะดูใส่งามเลยครับผม ประมาณเกือบเกือบสองโลนะครับซาแนมเบิงครับ เขามาสองเทียครับ ขึ้นที่แรกกับเขามาเลยครับผม เพราะท่านได้ขึ้นหดยางครับขึ้นยางใส่ ผาดครับสองบาทซ้อนเลย เสียดายจังครับ ผมการระยะผิดครับตอนแรกมันขวมครับ ตอนที่สองก็เลยใส่หลอดหลายๆจักหน่อยครับ หลอดทองไปครับบาททอง บ่เห็นเขาไม่เลยครับจะดูคำแล้วครับบัดนี้สิได้แม่บ้าน กลับบ้านแล้วครับสี่โมง ห้าโมงแล้วครับมื้อนี้ สี่โมงครึ่งครับสี่ห้าโมงแล้ว แต่ว่าก็ยังแดดดีแล้วครับผม ถ้าบ้านบ่อยู่ไกลก็ คิดว่าสินั่งอยู่จนค่ำหมดแล้วครับผม ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้มีแต้มเดียวครับไอช่อนประมาณครึ่งโลแล้วครับผม เกือบแหวครับมื้อนี้ หลอดแหวไปอีกมือครับ บ่ได้มาหลายมือแล้วครับผมเจ็ดแปดมือแล้วครับ ติดภารกิจ ยากแห้งครับช่วงนี้ ปัดโทบาไปเจ็ดแปดมือยิ่งโมเมนต์บันเดียวผม <laughs> ผมพลาดเองครับมวนี้พลาดเองครับคลิปนี้ เสียดายครับโอกาสหน้ามาแก้มือใหม่ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณพี่ๆนาครับที่เขามาติดตามรับชมนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ